อ้าวพามาชมปั๊มปูนยี่ห้อLIEBHEEREนะครับ นี่เห็นลูกค้าบางคนเราก็ไม่ค่อยทำปั๊มปูนเท่าไหร่นะครับ เห็น FC บางคนบอกเกิดเราซ่อมไหมบางทีเราก็ซ่อมนะครับ แต่เราไม่ได้ทำคลิปนะครับ เราเน้นปั๊มแมคโครนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ทำคลิปให้ก็ได้ครับนี่ปั๊มยี่ห้อLIEBHEEREนะครับ ตัวนี้ นี่อันนี้มาด้วยอาการไม่แรงนะครับ นี่เรา wrap บล็อกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีอะไรครับ wrap บล็อกเปลี่ยนชุดซ่อมแล้วก็ test ให้นะครับ ว่าแรงดันดีไหมอย่างนี้นะครับ อันนี้มันหน้าบล็อกเป็นรอยหน่อยนึงครับ และซีล servo ไม่ค่อยดีอย่างนี้นะครับ เราก็จะ wrap บล็อกประกอบ test แรงดันให้นะครับ ปั๊มตัวนี้เราจะดูว่าเนี่ย หัวนิ้วเก็บให้แล้วเปขัดให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่บล็อก wrap แล้วครับผมนี่สวยๆครับ นี่เดี๋ยวก็จะ เนียนๆครับบล็อกเราร้านเรานี่เรื่องแบบบล็อกนี่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับสวยๆอยู่แล้วครับ เดี๋ยวรอชุดซ่อมนะครับ แต่ชุดซ่อมมาเราก็จะได้ ประกอบนะครับ นี่ชุดซ่อมมาแล้วนะครับ นี่ชุดซ่อมมาแล้วเราซีลไปเทียบแล้วครับ นี่ มันมาใส่กล่องมาเลยกล่องเป็นเล็กหลอดมานะครับ นี่เราไปเทียบซีลมาแล้วนะครับ นี่ซีลชุดซ่อมมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ประกอบขึ้น test ให้ลูกค้าชมเลยนะครับ ผมเพราะว่าลูกค้าตัวนี้ เป็นลูกค้าเก่านะครับ เขาเร่งมาแล้วก็จะเร่งให้นะครับ ผมชุดนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวรอชมตอน test เลย เราจะ test ปั๊มส่งงานนะครับ ผมปั๊มLIEBHEEREครับนี่ปั๊มชาร์จ standby 20นะครับนี่ปั๊มชาร์จ standby ลองโยกครับลองโยกหน่อยโยกไม่ตกนะครับ นี่ปั๊มชาร์จได้นะครับ ตอนโยกก็ไม่ตกครับผมนี่อ้าวนี่นี่ตอนนี้เราเบาเครื่องนะครับนี่ตอนนี้เราเบาเครื่องเนี่ย ให้ฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับ เบานี่ลองเร่งเครื่องเลยครับ ลองโยกไปเลย นี่ครับ นี่เราโยกเครื่องกลับข้างหน่อยครับ โอเคนะครับนี่ ปั๊มชาร์จไม่ร่วงนะครับนี่ปั๊มชาร์จไม่ร่วงครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะ test pressure ส่งงานนะครับนี่กับเราเบาลองเบาเครื่องเลยลองเบาหน่อยลองเบาหน่อยลองเบาเฉยๆลองโยกนี่นี่ครับ เราเบาเครื่องเบาก็จะไปช้าๆนะครับ นี่ไปได้ช้าๆช้าๆสบายๆครับผมกลับข้างหน่อยช่างแหลม นี่ครับ เร่งเครื่อง อ๋อแจ๋วครับผมนี่ ตามรอบเครื่องเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวส่งงานเลยครับผม มาทีนี้เราลองหมุนแล้วเราจะลอง test pressure ลองดูนะครับอ่ะลองติดเครื่อง test pressure ลองดูนะครับผม Test ปั๊ม test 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 380อีกทีนึง อ๋อได้เอา400 400นี่เอาอีกทีนึง 400มาอีกครั้งนึงครับผม โอเคโอเคโอเคครับผม ส่งงานปั๊มเลยครับผมเนี่ย ปั๊มLIEBHEEREเรา test pressure เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งงานปั๊มปูนส่งแบบนี้เลยนะครับผมเมืองกาญครับผม